มาพี่น้อง มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มา ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย ไปหักเอาแป๊บเดียวนึงพี่น้อง มีแต่ยอดบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง ป๊าดเถอะ เดี๋ยวให้สาวนางฟาร์มไก่เพิ่นแกงเนาะ เดี๋ยวสิให้สาวนางฟาร์มไก่เพิ่นแกง แกงแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงแซ่บๆ เดี๋ยวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หักมาแป๊บเดียวเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหานำเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มีแต่ยอดใหญ่ๆเลย ป๊าด
สิได้ถิ่มเบิดนะ
นะพี่น้อง เดี๋ยวสาวนางเพิ่นกำลังมา เพิ่นกำลังสิมาปอกได้บัดนี้ เดี๋ยวสาวนางเพิ่นมาแหละ
อันกูเอามากูก็ถิ่มเบิดได้ส่วน สบายดีพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อมื้อนี้
โอ้ พี่น้อง เพิ่นสิเอาไปปอกเลยพี่น้อง
กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อใหญ่เลย
ปาด
ข้อน่ะ เอาอ่ะ งานใดออกย่อย
เนี่ย สาวนางกำลังปอกเด้อพี่น้อง สาวนางกำลังปอก เพิ่นสิไปแกง
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แกงหน่อไม้
เถิงพุ่นน่ะ
แล้วเราบ่มีเงินนั่นน่ะ สิว่าสิโอนมาให้เราอยู่สัก
แล้วพี่น้องไม่ได้
จัก
ขาวอุซัวอยู่พี่น้อง จะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปาดเถิงพุ่นน่ะ เสียดายแต่ว่าตอนไปหาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
เราได้เงินมาแล้วบ่อยากซื้อแนวกินนี่แม่นะ
หักมาแล้วยังได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
แพทบ่ได้เจ้าของบ่ได้ซื้อ
ถ่ายหม่องใดก็เบิ่งนำกัน หน่อไม้คือเก่า
วันที่ 15เลย อีเสือขาวอีแพท อายเขาเด้
พอได้มีแต่คนกันเองเบิ่ง
เอานะแม่
มีผู้เบิ่งกับกูบักโซยังสิอายอยู่
สบายดีพี่น้อง กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้กินยามมื้อแลง
โดนหัวแล้ว มา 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 กินแกงหน่อไม้พี่น้อง
แซ่บแซ่บ